ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภา จากนี้ไปคุณจะได้รับฟังรายการ สบายสบาย โดยนันประพัฒน์เฉลิมศิลป์หิรัญ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการสบายสบายทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาค่ะนันประภัสเฉลิมสินหิรัญรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะ เจอกันเป็นประจำวันอาทิตย์ช่วง เก้านาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกากับเรื่องราวของสุขภาพ สิ่งแวดล้อมและก็การมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ เราจะเจอกันในช่วงเวลาแรกนะคะ กับเรื่องราวของสิ่งแวดล้อมในช่วงโลกสีเขียว และต่อด้วยเรื่องราวน่ารู้จากสภากาชาดไทย ส่วนชั่วโมงที่สองนั้นจะเน้นเรื่องราวของสุขภาพโดยศาสตร์การแพทย์ทางเลือก และก็ความรู้เกี่ยวกับสุขภาพทั่วไปค่ะ และแน่นอนที่สุดค่ะ ช่วงแรกของรายการเรามารับฟังกันนะคะว่าโลกสีเขียววันนี้มีอะไรมาฝากกัน ไปรับฟังกันเลยค่ะ
ช่วงโลกสีเขียว
และคุณผู้ฟังยังอยู่กับดิฉันโฟนนันประภัสเฉลิมสินหิรัญกับรายการสบายสบายในช่วงโลกสีเขียวค่ะ คุณผู้ฟังคะ อากาศดีอาหารดีสิ่งแวดล้อมดีนี่ถือว่าเยี่ยมมากเลยนะคะ จะทำให้สุขภาพร่างกายของเราแข็งแรง เราคุยกันเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นขยะ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรีไซเคิลและฉลากต่างๆแต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องใช้ทุกวี่ทุกวันเลยก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของอากาศ เพราะว่าถ้าเราไม่หายใจคงจะแย่แน่ๆเลย ถูกไหมคะ อากาศดีๆทำให้เรามีสุขภาพที่ดี วันนี้เราจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของอากาศสะอาดหายใจได้ เป็นเรื่องใกล้ๆตัวนะคะ ที่จริงๆแล้วทุกคนควรจะรู้ค่ะ วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ท่านเป็นผู้ร่วมก่อตั้งเครือข่ายอากาศสะอาดประเทศไทยนะคะ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์คนึงนิจ ศรีบัวเอี่ยมอยู่กับเราค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณโปนสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะ อาจารย์คะ แนะนำเครือข่ายสักนิดหนึ่งค่ะ เครือข่ายอากาศสะอาดประเทศไทย อันนี้คืออะไรทำอะไรคะ
ค่ะเราเป็นจิตอาสาที่เป็นนักวิชาการและนักขับเคลื่อนทางสังคมนะคะกลุ่มเล็กๆมาจากต่างสาขาด้วยกันนะคะก็มารวมกลุ่มกันศึกษาเรื่องของอากาศสะอาดโดยเฉพาะปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ในช่วงที่มีปัญหาหนักๆมากๆนะคะก็เป็น think tank นะคะศึกษาแล้วก็หาความรู้แล้วก็จัดทำข้อเสนอเพื่อแนะนำว่าทางออกระบบของระบบนี้จะทำอย่างไรได้บ้างค่ะก็เลยในที่สุดก็ออกมาเป็นการร่างกฎหมายอากาศสะอาดค่ะ
ค่ะ เอ่ออาจารย์คะคำว่าอากาศสะอาดเนี่ย คือหายใจแล้วรู้สึกสบายมันมีเกณฑ์ในการชี้วัดไหมคะว่าคำว่าอากาศสะอาดนี่คือแค่ไหนยังไงคะ
คือเราจะไม่รู้หรอกว่าอากาศสะอาดแค่ไหน ต่อเมื่อเรามีเครื่องวัดเนี่ยนะคะ ส่วนหายใจสบายไหมนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าแน่ๆคือถ้าอากาศที่ไม่สะอาดก็คืออากาศที่ปะปนด้วย มลพิษนะคะแล้วก็สารพิษตัวร้ายๆทั้งหลายที่มันเข้าไปในร่างกายและระบบการทำงานของร่างกายทำให้เกิด การสะสมแล้วก็ ทำให้เกิดปัญหาสุขภาพอย่างรุนแรงมีตั้งแต่รุนแรงน้อยไปจนถึงรุนแรงมาก เครื่องมือตรวจวัดเนี่ยปัจจุบันยังมีไม่มากพอแล้วก็ยังมีแค่ในระดับหนึ่งยังไม่ได้มากถึงขั้นที่จะช่วย บอกและให้ข้อมูลแก่ประชาชนได้ทราบมากพอที่จะป้องกันตัวเองได้เพราะฉะนั้นเวลาเราพูดถึงอากาศสะอาดไม่ได้เป็นคำที่สวยหรูแล้วดูเกินความจำเป็นตรงกันข้ามมันคือสิ่งจำเป็นสำหรับการมีชีวิตที่ไม่ตายเร็วแล้วก็ไม่ป่วยค่ะ
ถ้าถามภาพรวมอะนะคะของสถานการณ์ของอากาศเอาเฉพาะในประเทศไทยก่อนนะคะอากาศประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็นยังไงคะ
ก็อากาศแย่ค่ะเราติดอันดับ ต้นๆของอาเซียนเรื่องมลพิษทางอากาศเราติด อันดับในโลกที่มีปัญหามลพิษทางอากาศ ในระดับสูงโดยเฉพาะสิ่งที่เรียกว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งเป็นอนุภาคเล็กจิ๋วนะคะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าแล้วก็ มีสารพิษอันตรายต่อสุขภาพรุนแรงเนี่ย ติดอยู่ในตัวอนุภาคเล็กอันนี้หลายชนิดด้วยเพราะฉะนั้นเวลาเราพูดว่าประเทศไทย มีช่วงที่ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ปกคลุมอยู่ยาวแล้วก็หนักทวีความรุนแรงมาตลอดต่อเนื่องซ้ำซาก เป็นเวลานานมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนั่นหมายความว่า ร่างกายของประชาชนคนไทยเนี่ย ได้รับเอาสารพิษเข้าสู่ระบบร่างกายไปเรียบร้อยแล้วนานแล้วการที่ยังไม่ตรวจพบว่าเจออะไรผิดปกติในร่างกายไม่ได้หมายความว่าเราปลอดภัยแต่เมื่อไหร่ที่พบเนี่ยก็พบว่าเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้ายระยะเกือบสุดท้ายกันเป็นคิวแถวคุณหมอได้ทำวิจัยแล้วก็พบว่า อัตราประชากรไทยที่ป่วยเป็นมะเร็งปอดในผู้ไม่สูบบุหรี่ทวีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆนะคะอย่างมีนัยสำคัญ เหตุก็ส่วนหนึ่งก็มาจากเรื่องของมลพิษทางอากาศและโดยเฉพาะฝุ่นจิ๋วสอง พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มองไม่เห็นเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ คือถ้าเราจะบอกบอกว่าการทำให้อากาศสะอาดหรือว่าการรักษาสิ่งแวดล้อมเนี่ยคือจริงๆแล้วมันเป็นหน้าที่ของประชาชนทุกคนนะคะแต่ว่าหลักๆแล้วก็คงหนีไม่พ้นภาครัฐแต่ภาครัฐอาจจะเอาไม่อยู่เพราะฉะนั้นอาจจะต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายภาคส่วนค่ะณปัจจุบันเนี่ยการขับเคลื่อนในเรื่องของการทำรณรงค์เรื่องของอากาศดีกว่านะคะเรามีความร่วมมือไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนหรือประชาสังคมเนี่ยเรามีงานด้านนี้มากน้อยแค่ไหนคะอาจารย์
เออจริงๆเวลาจะพูดว่าร่วมมือเนี่ยต้องสาวไปถึงต้นตอก่อน ว่าสาเหตุมาจากอะไรเราเรียกมันว่า แหล่งกำเนิดของมลพิษนี้นะคะซึ่งมีชัดเจนว่ามาจากหลายแหล่งก็คือมาจากยานพาหนะมาจาก โรงงานปล่อยมาจากการเผาป่าเผาแปลงเกษตรนะคะแล้วก็มาจากหมอกควันข้ามแดนเพราะฉะนั้นความร่วมมือเนี่ยก่อนจะไปร่วมมือจากคนไกลๆเนี่ยต้องร่วมมือจากต้นตอให้ได้ก่อนว่าบรรดาผู้ประกอบการที่เป็นต้นเหตุของการทำให้เกิดแหล่งมลพิษอันเนี้ยเขาเองอาจจะต้องมีความรับผิดชอบอยู่แล้วตามกฎหมายนั่นคือหลักผู้ใดก่อมลพิษผู้นั้นต้องรับผิดชอบอันเนี้ยมันมากกว่าแค่ความร่วมมือแต่มันเป็นความรับผิดชอบตามกฎหมายส่วนคนอื่นที่ไม่ได้มีส่วนร่วมโดยตรงหรือมีส่วนร่วมโดยอ้อมในการก่อให้เกิดคนละเล็กคนละน้อยเองเนี่ยก็ต้องร่วมมือในการช่วยกันไม่ทำตัวเองและขณะเดียวกันก็ต้องร่วมมือในการเอ่อเรียกร้องให้คนที่เป็นต้นเหตุของปัญหาหรือคนมีหน้าที่ต้องจัดการไม่ว่าจะเป็นรัฐหรือว่าเป็นภาคเอกชนก็ตามเนี่ยให้ช่วยกัน ตรวจสอบระมัดระวังแล้วก็กดดันให้คนที่ต้องรับผิดชอบต้องทำหน้าที่นะคะเพราะฉะนั้นคำว่าร่วมมือนี่ไม่ใช่แค่ ใครก็ลุกขึ้นมาทำทุกอย่างได้แต่ว่าคนต้นตอต้องรับผิดชอบก่อนเป็นเบื้องต้นแล้วคนปลายทางคนที่มีส่วนคนละเล็กละน้อยเองก็ต้องร่วมมือและรับผิดชอบด้วยกันค่ะ
ค่ะ อาจารย์คะณปัจจุบันเนี้ยเวลาที่เราจะแก้ไขปัญหาอะไรๆเนี่ยบางทีก็ไปพึ่งว่าออกกฎหมายแล้วกันจะได้ช่วยกันได้ทั้งทุกๆคนแล้วก็ปฏิบัติกันทั่วหน้าอย่างพรบอากาศสะอาดนี่เป็นทางออกที่เราคิดกันว่ามันเป็นลักษณะแบบนั้นหรือเปล่าคะ
เออมันยืดมันขึ้นอยู่กับว่าเป็นกฎหมายชนิดไหนค่ะคือกฎหมายถ้าสักแต่ว่าออกโดยหน้าตาคล้ายๆเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเท่าไหร่มันก็เท่านั้นนะคะแต่ถ้ากฎหมายเดิมที่มีอยู่เนี่ยมันยังไม่ได้แก้ปัญหาที่เชิงระบบเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นปัญหาใหญ่เชิงโครงสร้างมันเป็นปัญหาเชิงระบบถ้ากฎหมายเก่าไม่ยอมแก้เลยแล้วถ้ากฎหมายใหม่ออกมาก็ยังไม่ได้แก้ให้ตรงจุดมันก็แค่นั้นแต่ถ้ากฎหมายใหม่ออกมาเนี่ยสามารถไปแก้ให้ตรงจุดไปแก้เชิงระบบไปแก้เชิงโครงสร้างได้นั่นหนักมันถึงจะแก้ปัญหาได้ประเด็นก็คือว่าเรามีร่างพรบอากาศสะอาดอยู่หลายฉบับบางฉบับก็ไม่ได้แก้ได้เพราะว่าไม่ได้ไปแตะที่ระบบไม่ได้ไปแตะที่ต้นตอโครงสร้างปัญหาก็ทำเท่าไหร่ก็แก้ไม่ได้ แต่ถ้ายอมที่จะปรับปรุงระบบโดยใช้กฎหมายเชิงปฏิรูปกฎหมายเชิงสิทธิของประชาชนนำหน้าเนี่ยอันนั้นถึงจะแก้ได้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยค่ะต่อให้ ผ่านออกมาเป็นกฎหมายแล้วแต่ถ้าการบังคับใช้กฎหมายไม่ได้มีประสิทธิภาพมันก็เท่านั้นอีกเหมือนกันเพราะฉะนั้นเวลาเราพูดว่ากฎหมายทำอะไรได้ไม่ได้เนี่ยต้องอธิบายถึงเงื่อนไขด้วยไม่ได้หมายความว่า แค่มีกฎหมายอย่างเดียวแล้วทุกอย่างจะเป็นอากาศสะอาดได้โดยทันทีทันใดนะคะ
ค่ะ และอย่างตัวสาระสำคัญของพรบอากาศสะอาดนี่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรยังไงเหรอคะ
อ๋อค่ะเพราะว่า เอ่อ ยู เอ็น ได้ประกาศให้สิทธิในสิ่งแวดล้อมเป็นสิทธิมนุษยชนแล้วแล้วสิทธิที่จะหายใจอากาศสะอาดหรือสิทธิในอากาศสะอาดเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของสิทธิในสิ่งแวดล้อมด้วยนั่นก็หมายความว่าสิทธิที่จะมีอากาศสะอาดเป็นสิทธิมนุษยชนดังนั้นแล้วถ้ากฎหมายที่จะออกมาใหม่ไม่ว่าฉบับของรัฐบาลหรือของประชาชนหรือของใครก็ตามเนี่ยถ้ายังคงย่ำอยู่กับที่คือเอาด้านภาครัฐตัวนำมานะเป็นตัวนำโดยที่ไม่ได้สถาปนาสิทธิตัวนี้ขึ้นมาในทางกฎหมายสักทีเนี่ยเรื่องก็จะวนอยู่ในอ่างแล้วก็ไม่ได้แก้ได้ ถ้าปรับเปลี่ยนวิธีคิดสมัยแล้วก็เขียนกฎหมายในรูปแบบใหม่แล้วก็ ไม่ไม่ไม่ไปทำซ้ำรอยเดิมมันก็ยังพอมีทางที่จะ ให้ คนอื่นที่มีหน้าที่เคารพต่อสิทธิเนี่ยต้องปรับวิธีการผลิตนะ รัฐเองก็ต้องปรับวิธีการบริหารจัดการใหม่นั่นก็คือองค์คาพยพทั้งหมดเนี่ยจะต้องเอ่อมีการปรับเปลี่ยนไม่ใช่อยู่บนแพลตฟอร์มเดิมๆอันนั้นอ่ะมันถึงจะแก้ปัญหาได้ค่ะ
ค่ะ คือตัวตัวกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องอากาศสะอาดเนี่ยไม่เคยมีปรากฏในเมืองไทยมาก่อนหรือเปล่าคะ
ไม่ได้มีอะค่ะมีมีแต่เรื่องมลพิษอากาศซึ่งมันก็เป็นด้านที่จัดการมลพิษชนิดหนึ่งแล้วก็อยู่ใน
ค่ะ
กฎหมายสิ่งแวดล้อม ทั่วๆไปไม่ได้ไม่ได้อยู่ในกฎหมายเฉพาะที่แยกออกมาเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นเวลาเราพูดว่ากฎหมายอากาศสะอาดนี่มันไปไกลกว่าแค่กฎหมายมลพิษอากาศเพราะฉะนั้นเวลาคนพูดเรื่องนี้เองก็เข้าใจคนละเรื่องเช่นเดียวกันเพราะว่าบางคนก็ยังอยู่กับ แพลตฟอร์มเดิมอย่างที่บอกอะค่ะว่าถ้าฉันจัดการมลพิษอากาศได้สำเร็จแปลว่าฉันจะได้อากาศสะอาดโดยอัตโนมัติซึ่งมันไม่จริงเสมอไปเพราะว่ามันยังมีแง่มุมอีกหลายมิติที่กฎหมายเดิมที่มีอยู่แพลตฟอร์มเดิมที่มีอยู่ระบบเดิมที่มีอยู่ยังมันยังไปไม่ถึงที่จะได้มาซึ่งอากาศสะอาดค่ะ
อาอาจารย์ลองยกตัวอย่างให้ให้เห็นได้ไหมคะจากจากในสาระสำคัญของตัวกฎหมายว่าอย่างถ้าเราออกกฎหมายตัวเนี้ยออกมาบังคับใช้จริงๆแล้วเนี่ยประโยชน์ที่เราจะได้รับจากการที่เรามีกฎหมายนี้คืออะไรบ้างอะคะ
ค่ะแต่มีเงื่อนไขนะคะว่าถ้ากฎหมายฉบับเนี้ยที่ทางเครือข่ายอากาศสะอาดเสนอเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับฉบับอื่นๆที่บางพรรคการเมืองร่างหรือว่าบางกลุ่มประชาชนร่างหรือว่าที่รัฐบาลกำลังร่างถ้าใช้สิทธิ์เป็นฐานวิธีแก้ปัญหามันจะแบบหนึ่งแต่ถ้าใช้ระบบรัฐราชการเป็นฐานวิธีแก้ปัญหาจะไปอีกอย่างหนึ่งยกตัวอย่างเช่นถ้าใช้สิทธิ์เป็นฐานเนี่ยสิทธิ์ในอากาศสะอาดมันคือเรื่องเดียวกับสิทธิ์ในสุขภาพนั่นหมายความว่าถ้า กฎหมายเขียนให้เป็นสิทธิ์ในสุขภาพสิทธิ์ในอากาศสะอาดแล้วเนี่ยมันก่อให้เกิดหน้าที่รัฐตามมาที่จะต้องเอ่อทำทุกอย่างให้เกิดขึ้นซึ่งสิทธิ์นี้อย่างจริงนะอันนี้มันเป็นหลักกฎหมายแล้วก็ทั่วโลกเขาก็รับรู้ยอมรับอีกอันหนึ่งก็คือการที่กฎหมายที่ควรจะเป็นเนาะก็ไม่รู้ว่าที่จะออกมาจะหน้าตาเป็นอย่างนี้หรือเปล่านั่นก็คือว่าจะต้องไม่ตัดขาดระหว่างมาตรการ ทางลงโทษกับมาตรการทางจูงใจโดยที่จะต้องหาวิธี จูงใจยังไงให้คนที่เป็นผู้ก่อมลพิษไม่ว่าจะเป็น เจ้าของโรงงานผู้ประกอบการคนเผาหรืออะไรใดๆเนี่ยเห็นว่าการ ให้ความร่วมมือในทางไม่ก่อให้เกิด มลพิษอากาศเนี่ยมันดีกว่าที่จะไปโดนปรับไปโดน ค่าธรรมเนียมไปโดน จำคุกถ้าโทษแรงนะคะแล้วหันมาร่วมมือเปลี่ยนวิถีการผลิตอันนี้มันจะอยู่ในบุคลิกของกฎหมายฉบับเครือข่ายอากาศสะอาดร่าง แต่เวลาเราพูดว่าถ้าพรบอากาศสะอาดออกมาแล้วผลจะเป็นยังไงเราไม่สามารถพูดรวมเหมารวมได้เพราะเราไม่รู้ว่าฉบับที่ออกมาจะเป็นเวอร์ชั่นของเครือข่ายอากาศสะอาดแบบที่อาจารย์แนะนำนี้หรือว่ามันจะเป็นเวอร์ชั่นแบบที่รัฐไม่ได้เอาเรื่องเหล่านี้ไปเขียนไว้เลยก็เลยไม่สามารถจะไป ตีขลุมได้ว่าโดยทุกกรณีกฎหมายชื่ออากาศสะอาดออกมาแล้วจะหน้าตาเดียวกันค่ะ
อ๋อค่ะ พออาจารย์พูดถึงเรื่องของ ยู เอ็น และเรื่องของสิทธิมนุษยชนแล้วเนี่ยนั่นหมายถึงว่าคืออากาศดีๆอากาศสะอาดๆเนี่ยมันเป็นสิทธิที่ทุกคนสามารถที่จะใช้แล้วก็หายใจกันได้แสดงว่าอันนี้คือคำตอบของเหตุผลว่าทำไมเราต้องหายใจจากอากาศสะอาดอย่างหนึ่งใช่ไหมคะ
ก็ร่างกายมนุษย์น่ะนะคะเขาสร้างมาให้ใช้อากาศสะอาดเขาไม่ได้สร้างมาให้ใช้มลพิษอากาศค่ะมันก็บอกอยู่ในตัวว่าถ้าเราหายใจเอาแต่สารพิษเข้าไปเราก็ตายเราก็ตายเร็วแล้วก็ป่วยเยอะมันก็ตอบอยู่ในตัวทาง
อืม
ดับเบิลยู เอช โอ เอ่ย สถาบันองค์กรนานาชาติทั้งหลายก็ได้ประกาศมานานแล้วว่ามลพิษอากาศโดยเฉพาะ พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นสาเหตุระดับต้นๆของคำว่า premature death หรือการตายก่อนเวลาอันควรเป็นอันตรายต่อสุขภาพ บอกมานานแล้วเพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ใส่ใจมากพอเพราะเราอาจจะมัวยุ่งกับเรื่องอื่นอยู่เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องของสิทธิ์ของชีวิตด้วยค่ะสิทธิ์ในชีวิตสิทธิ์ในสุขภาพมันโยงกันหมดนะคะไม่ใช่แค่สิทธิ์ในอากาศสะอาดอย่างเดียว
ค่ะ อาจารย์คะ คือการผลักดันเรื่องกฎหมายเนี่ยถือว่าเป็นความพยายามมากๆเลยของทางเครือข่าย แต่ปกติแล้วอย่างโฟนอยู่ในสภาเนี่ยคนก็จะเห็นว่ากฎหมายต่างๆที่มีการนำเข้าสู่วาระการประชุมอะค่ะ มักจะมีร่างของคณะรัฐมนตรีประกบด้วย อย่างกรณีของกฎหมายฉบับนี้ค่ะ เราได้มีการพูดคุยกับภาครัฐ ในส่วนงานไหนบ้างไหมคะ เพื่อที่จะทำให้กฎหมายของเราเนี่ยเขาเรียกว่าเหมือนกับได้มีได้มีโอกาสให้เข้ามาสู่วาระในการพิจารณาได้เร็วขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อย่าลืมว่าร่างฉบับเครือข่ายอากาศสะอาดเนี่ยเป็นร่างกฎหมายฉบับประชาชนเข้าชื่อ หนึ่งหมื่น ชื่อ
ค่ะ
บทบาทของเราทำได้อย่างมากสุดก็คือ educate สังคม ให้ความรู้ผ่านเว็บไซต์ของเราอะนะคะแล้วก็ให้ความรู้ทั่วไปหมดเลยแล้วก็ถ้ารัฐบาลที่กำลังร่างอยู่โดยปยป คณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายเร่งด่วนจะนำบางส่วนของเราไปใช้ก็ดีแต่ถ้าไม่นำไปเราก็สุดปัญญาเหมือนกันที่จะไปบอกให้เขาทำอะไรไม่ทำอะไรเอ่อดีที่สุดคือว่าต้อง study ให้มากนะคะว่าคนอื่นที่เขาทำไว้แล้วเนี่ยเขาทำอะไรไว้แล้วก็องค์ความรู้มันมีอยู่แล้วมันมีทุกอย่างให้อ่านเอกสารเผยแพร่ก็มีฉบับที่อยู่ในเว็บไซต์ก็มีฉบับที่เป็น hard copy ก็มีจัดเสวนาก็มีทำแคมเปญก็มีทำมีทุกอย่างเลยค่ะมันเป็นกระบวนการเรียนรู้ให้กับสังคมมันมีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าจะหยิบไปใช้หรือไม่อันเนี้ยเราเนี่ยในฐานะประชาชนเข้าชื่อ หนึ่งหมื่น ชื่อเนี่ยเราทำได้อย่างมากก็แค่รวบรวมรายชื่อครบแล้วเสนอไปที่สภาสภาบอกว่าเป็นกฎหมายเกี่ยวด้วยการเงินต้องส่งให้นายกให้ความเห็นชอบอ่ะส่งไปให้ที่นายกนายกก็รอพิจารณายังไม่ได้ว่าไกลระหว่างนี้ปยปก็ยกร่างฉบับรัฐบาลอยู่แล้วก็ได้ทราบว่าจะนำบางส่วนของร่างเราไปประกบไปใช้ด้วยกับร่างของรัฐบาลซึ่งก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาจะเอาส่วนไหนไปแล้วเขาจะเอาไปทั้งหมดไหมแล้วเอาไปแล้วหน้าตาเหมือนเดิมไหมมันบิด เบี้ยวไปจากเดิมเยอะหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าก็ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีค่ะที่รัฐบาลหันมาสนใจอันเนื่องมาจากการกระตุ้นเตือนของภาคประชาชนก็ก็ยังดีกว่าที่เขาไม่สนใจเลยเพียงแต่ว่าเราก็ต้องรอดูต่อไปนะคะจับตาดูต่อไปว่าเอ่อเขาเนี่ยจะเอาไปใช้ในแบบไหน เขาจะเข้าใจแล้วเข้าถึงรากเหง้าปัญหาไหมแบบที่เรา study มาแล้วเราเอ่อทำงานมาโดยตลอดนะคะ
ค่ะ อาจารย์คะ ถ้ากฎหมายออกมาได้แล้วเราจะมีการประเมินการใช้กฎหมายด้วยไหมคะ
มันต้องมีอยู่แล้วตามรัฐธรรมนูญมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด ถูกไหมคะแต่ทีนี้เราต้องใจเย็นก่อนว่า
ค่ะ
ก่อนจะไปประเมินน่ะถามก่อนว่าจะเอาอะไรไปเขียน เพราะว่าบางทีเนี่ยวิธีคิดของรัฐเนี่ยอย่างทางการร่างกฎหมายโดยรัฐบาลเนี่ยเขาจะใช้วิธีคิดแบบ
อือฮึ
government based คือคือคือคิดหน่วยงานรัฐเป็นหลักนะคะ เรื่องสิทธิ์ของประชาชนเนี่ยจะไม่ใช่เป็นเมนจะเป็นแค่ตัวประกอบ แต่ในร่างของฉบับประชาชนของเครือข่ายอากาศสะอาดเนี่ยเราใช้ rights base นั่นก็คือเอาสิทธิประชาชนนำหน้านะคะ แล้วตามมาด้วยหน้าที่รัฐตามหลักกฎหมายเป๊ะเลย นี้เราไม่รู้ไงคะว่าร่างที่ในที่สุดรัฐบาลเขาจะเสนอมาหน้าตาจะเป็นอย่างไร แล้วจะมีคนอื่นเสนอประกบไหม แล้วร่างของเราที่ค้างอยู่ที่นายกจะถูกปัดตกไปก่อนไหม ถ้าไม่ปัดตกไปเข้าไปสู่สภาแล้วไปเจอกันกับร่างของรัฐบาลร่างของพรรคอื่นๆ หรือของใครใดๆเนี่ย แล้วเขาจะตั้งกรรมาธิการร่วมไหม เขาจะ อภิปรายกันออกมาว่าอย่างไรนะคะ คุณค่าของไอ้สิทธิ์ตัวนี้ยังเหลืออยู่ไหม หรือในที่สุดมันกลายร่างไปเป็นอย่างอื่นที่ไม่เหลือเขาเดิมเลยนะคะ อันนี้ก็ต้องต้องรอดูต่อไป เพราะฉะนั้นตอนนี้มันอาจจะ เอ่อเร็วเกินไปที่จะไป สรุปว่า เนื้อหาจะต้องเป็นแบบร่างฉบับเรา เพราะร่างฉบับเราเนี่ยก็ก็ต้องต้องเอาไปใส่ เยอะไปหมดมันถึงจะเป็นอย่างที่เราอยากให้เป็นนะคะ
ค่ะ ก็หวังว่าการขับเคลื่อนในเรื่องนี้จะสำเร็จในเร็ววันนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ วิทยากรของเราค่ะ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์คนึงนิจ ศรีบัวเอี่ยมนะคะ อาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และผู้ร่วมก่อตั้งเครือข่ายอากาศสะอาดประเทศไทยนะคะ ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ยินดีนะคะ สวัสดีค่ะ